ต้องมีต้องมีอ่านี่ไงเห็นเห็นปะเห็นปะผมใช้ sense ในการล่าบอสเว้ยดูดิ เก่งจัดอะ เฮ้ยเชี่ยตีติดเฟน เฮ้ย นี่กูเดามั่วเลยเนี่ย นี่ไงได้มรกตขอบคุณครับจี
เอาน้ำมันพืชไปแดกไอเวร
มรกตหนึ่งชิ้น ให้กูเอาไปทอดน้ำมันให้กูเอาไปทอดปลามั้ง ฮะเอาไปทอดปลาจีบอกว่าเอาไปทอดปลาแบงค์มรกตหนึ่งชิ้น ฮ่า drop มาได้ drop มรกต บอสหมัด drop มรกตกูปวดหัวเลยอะ จี ทำไมทำกันอย่างเงี้ย ตอนเช้าไอ้หิวข้าวจีบอกกลัวไม่มีอะไรกินเอามรกตไปหนึ่งชิ้น ดีมากตีดีมาก เลอะเทอะชิบหายล่าบอสเทอมนี้